งานแข่งแวนการ์ด วี ไฟท์ สเปเชียล V E B ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ เป็นกฎพิเศษใช้ ride line จากชุด V E B ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ เท่านั้น เป็นการเจอกันระหว่างทาจิคาเสะและเนโอเนคต้าในกฎนี้สามารถใช้ over trigger ได้ด้วยนะ
โอ้โอ้
มากกว่าเริ่มก่อนเนาะ
โอเค
เก้า
ไร
เจ็ดโอเคกูเริ่มก่อน เริ่ม turn จั่ว
เออว่ะ
ตัวเริ่ม
คิวเลยวะ
จั่วจบ turn
คนจั่ว
สกิลของทาวัตสกิลโซบาร์เวสอง
ปล่อยเลย
จบการหนึ่งใบ
ชี้พลัง
คอนิกกี้
โอเค หิ้วพลังแวน เริ่ม turn จั่ว
อ่าอย่าบอกนะว่าถ้าเกมนี้ปิดไม่ได้ เพราะเพราะรอบหน้าจะเยอะสุดเพราะรอบหน้าจะเป็น จะเป็น wave ที่ จะเป็น wave ที่ที่หนักที่สุด เอาจริง
โม บิดจิ้มไอ้นี้
ๆวอร์มแล้ว
แปะเกต
แบทเทิลเลสของสาม
บิดจิ้มไอ้นี้ แปะเกต
แรมรอส เวฟที่หนึ่งสิบสาม
อืม
ตีเสร็จคาร์บาสลับ
battle เก้าพัน skill
สาม
แปะเกต ฮิตติด skill
ทำอะไร
จั่วหนึ่ง
ตีเสร็จคาร์บาสสลับลุก เวฟที่สาม
เก้าพัน
ตี มีหนึ่งแอ็กเซลสี่บวกแปดเป็นสอง
ขอห้าพัน โอเค
เวฟที่
แวนตีเก้าพัน
แวนตี
skill เมื่อตี
เกล คาร์บาส
แปะเกต
โซบาส
ฮิตฮิตทำอะไรปะ
ไม่มี
คอลัมน์นี้ลุก บวกคนละห้าพัน
บอร์ด ตัวนี้ตี skill แปะเกต ปล่อยเนาะ
ครับ
อืม
คิว
บวกไร
ตามประกาศ
เฟิร์ส
เอาเลย
ศูนย์เซคัน เทคอฮิลทิกเกอร์ฮิลได้ พลังตกให้เธอสู่ตัวซ้าย เมื่อกี้เอ่อแค่ยี่สิบสองลุกมาบวกตัวละห้าเป็นสามหมื่นสอง
การคอโทเค็นจะเปลี่ยนจากคอห้าไปคอหมื่น
สี่
โอเค
ตัวนี้บวกหมื่นห้า บวกไปสองหมื่นเก้า
ตัวนี้สองหมื่นสอง
ตัววันหนึ่ง
สามหมื่นสอง
จั่วหนึ่ง
ผ่านเทิร์นสกิล
คอโทเค็นหนึ่งใบ
สี่ตัวนี้ยัดโซจั่วการ์ดหนึ่งใบ
คอ
ไรท์แอ็กเซลทูจั่วการ์ดหนึ่งใบ
คอโทเค็นที่สามารถบูและอินเตอร์เซ็ปได้ หมื่น
แวนเนาะ เสร็จ อ่ะเสร็จ
หมื่น
ตามนี้ก็โซ
สองหมื่นเก้ามิด
คาราบาลหนึ่ง
หมื่น
เป็นเทค
ปล่อย จบแล้วเนาะ จั่ว
ทริปเปิลไดและออโต้ของอีกฝ่ายห้ามใช้งาน
ทิ้ง
ก็แวนการ์ด
แอคเซลสองจั่วหนึ่ง
สกิล
แต่ตัวสกิลมันก็ซื้อแล้วล่ะ
skill ไปนี้ บิดจิ้มไปนี้
สอง
แปด gauge
ปล่อย
skill บิดจิ้มไปนี้
แม่เลยให้กูเยอะเลย ฟอนต์
แปด gauge แล้วก็
โอ้ย
counter blast หนึ่งตัวมันบวกห้าพัน
ชีพหายแล้ว
ก็ นิว
มือกี่ใบเหรอ
มือเจ็ดแปดใบ
อย่าบอกนะจะสามทีนี่
ไม่มีหรอกสามที่เหลือเกินไปมันไม่ถึงหรอก ออแวนตัวนี้บวก
skill แองเกอร์นำไอ้นี้ไปเป็น gauge
เกมเดียว
retire ทิ้ง
ขอไล่เขา กันยังไงวะเนี่ย
สกิลงานโซบาหนึ่ง อ่าเป็นจวดแทน
battle เลย ตัวนี้ตีเมื่อตี แปด gauge หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเก้า
ก็ได้นะ ไม่นึกเลยว่าจะได้จัง ยี่สิบเจ็ด
หนึ่งขีด
อืม
มีทิกเกอร์
อยู่ไม่
ตัวนี้ตี skill เหมือนเดิมแปด
ไม่ได้
gauge หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่
สามสิบ
ปล่อย
บวกมือตลอด
โอเค
สามห้า
สกิลทำงานเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งสามสิบได้ฟอนต์
แองเกอร์ skill
ได้ฟอนต์หนึ่งเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเอาตัวเข้าโซ่
ลุก
โซการ์ดหนึ่งใบ
ปัดแถวหน้าห้าพันเป็นหมื่นเจ็ด เช็คได้เข้า
โอเอ
สามหมื่น
พอ
เสร็จได้
โอเค
พอ
สามหมื่นเนาะ
ใช่
สองได้เข้า
โซบาร์หนึ่ง
ใช่
บอร์ด คี ออข้างนี้
ตีเท่าไหร่
ตัวนี้เท่าไหร่
ค่ะ
ตัวนี้เหรอ
อันนี้
หนึ่งหมื่นสองหมื่น
สิบเก้าสิบหก
สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นเก้า
สิบหก
ยี่สิบเก้าเขามีสอง Accel
มีสองเอเซล
อ่ะ สี่หมื่นเก้าสองคี พี จี หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นเก้าสี่หมื่นสี่
เจ็ด
คีเดียว
แปดเป็นเก้าเป็นสามหมื่น
สี่
ตีแบบ
หมื่นห้า
คิดดู
โอเค จบ turn
สามเป็นหมื่นหมื่นเก้ายี่สิบสี่
ที่น่าใช่
ยี่สิบสี่แวน
หมื่นห้า
ตีค่าทำไม่ได้อาพาธเลย
หนึ่งฟอร์ส
แฟน แอนดรอ ไร คาวัตแอ็กเซลทูจั่วการ์ดหนึ่งใบ
skill เป็นผลของ
ออโคสุเอซอ
การ call โทเกอร์
ปลาฉลาม
โอเค
ปลาไหล สกิลของคาวัต เรปลาไหล
วันปัดหมื่น
คนนี้ครับ
call token สองตัว
สกิลของนิกกี้
โอเค
เป็นผล trigger เป็นผลของโทเค็น
เรสเก็บนอร์มอลใบหนึ่งเขาตาย
สองตัวนี้
เก็บลำรอส โซชาร์จหนึ่งใบ สกิลของโคสุเอซอโซบาสเรสสองใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แบทเทิลเลสเตอร์สาม
skill แอค
ลำรอส
แดกตัวมันแล้วเข้าตัวมันมาอีกหนึ่งสองตัว
โอเค
เมื่อลุกบวกห้า เว็บที่หนึ่งเตสกิลเมื่อตีเว็บแรกโซบาส หมื่นเก้า
ปัดหมื่น ปัดหมื่น
เวฟสอง เตสิบสาม
ห้าพัน
บาสสลับตำแหน่งลุก สิบสาม บาสสลับตำแหน่ง ลุก ทางนี้ตี มีสามเอ็กเซลบวกหมื่นห้าสองสี่บวกแปด
สี่สาม
ปล่อยเลย
ห้าสาม
ห้าหมื่นสาม
มีใบเดียวที่ไม่เห็นไม่ได้ ถ้าได้ทิกมาใบหนึ่งแล้วจะ
ทีเดียว
Yes sir ทีเดียว
ทีแล้วกัน
เออคีเอาหลัง
โอเค
สองหมื่นสองคี
สองหมื่นเจ็ด
ข้าง
เท่าไหร่
สี่หมื่นสาม
สองหมื่น สองหมื่นห้าสอง สี่หมื่นสามเนาะ
ใช่
นี่ สามหมื่นสี่สี่หมื่นสาม ปล่อยครับ
โอเค ผ่านเลย
มือกี่ใบ
มือสี่
แต่จั่ว skill มาลง แปะเกตให้ใบนี้ skill ใบนี้ จิ้มใบนี้ แปะเกตให้ใบนี้ หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่น สามหมื่นเก้าสี่ตัวนี้ยืนสี่หมื่นสี่ skill van แปะเกตให้ใบนี้บึ้มทิ้ง
โอเคอันนี้ไม่ได้สิทธิ์
Battle เลย ตีเฉยๆ skill เมื่อตีแปะ gauge ให้ไปนี้ อ่ะตัวนี้ตี skill เมื่อตีแปะ gauge ให้ไปนี้ หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเก้า
หกหมื่นสาม
โอเค van ตี skill counter blast หนึ่งลุก ตัดห้าพันเป็นหมื่นเจ็ด
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ van หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดสองได้
สองสาม วันได้
ได้เดียวเข้าเนาะ
ใช่สองสาม
อ่ะออแวนเลยจั่วหนึ่ง บอร์ด เข้าเนาะ
แล้วเข้าเข้า
เข้า อ่ะอีกรอบหนึ่งตีแวน ทีเดียว จบ turn
อาชา
โอเคหนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ตัวนี้ยืนห้าหมื่นสี่ถ้าจะฆ่า
วิธีการง่ายๆเอาหัวแม่งง่ายๆ
skill ครับโซวัสหนึ่ง
ครับผม
กินสองตัวปะ กินสองตัว คอโทเค็นไอชั่นหนึ่งใบครับ
ครับผม ถ้าอยากให้กูหมดทางสู้ฆ่าตรงนี้ให้ตาย <laughs> กูจะหมดเลย อย่าให้หมดทางสู้ ตรงนี้ให้ตาย <laughs> ตรงนี้ยืนห้าหมื่นสี่ เอาเลย
skill ครับกินทิ้งบวกห้าพัน
อืม
ได้จวนหนึ่ง skill ครับเปิดสาม ไม่มีไว้ใต้กอง ไม่ใส่โทเค็น แมนการ์ดแล้วก็ปิดหนึ่ง เดี๋ยวใส่โทเค็นก่อนเสกหนึ่ง แล้วก็กินปิดหนึ่ง กินนี้ไปแมนการ์ดสามได้
โอ้
แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าจะได้พลังพลังด้วยโทเค็น
พลังโทเค็น
โทเค็นจะได้พลังด้วย ถ้าโทเค็นได้วัดไลท์นี่กูว่าเกินละ
เอาสุดหล่อเลย <laughs> สุดหล่อเลย
ตอนนี้ยืนสองคีเพราะว่ามีอาชาสามใบแล้วก็
อ่าสองคีย์เนาะ
ห้าหมื่นสามสองคี
ห้าหมื่นสามสองคีย์
สามได้
เลยรออะไร รออะไรอ่ะ
ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสาม
ห้าสามห้าสาม
ห้าสามสามได้เนาะ
ใช่ห้าสามสามได้
อะไรวะ
ได้เดียวเข้า
ขอดิ
แล้วไง
หมดแล้วหมดทางสู้แล้วไอ้เหี้ย
หมดก๊อกแล้ว
ทางสู้มาแล้ว
skill เมื่อไม่ก่อนนะโบนัสสิบห้ายี่สิบแปดยี่สิบแปดสองคี
สองคีย์ จุ๊บ อุ้ย
เอาเข้าโซ ห้าหมื่นสาม
สองคีย์
สองคี
อุ้ยแตก
ครับ
ครับผม
ได้การทำไมวะ